สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SEE SAW SEEN นะคะ วันนี้ก็มากับ Collective เนาะ เรื่องระหว่างฉันกับเธอ หรือเธอกับฉัน หรือเราสองคนก็ได้นะคะ สามารถดูได้ทุกสถานะเลย ไม่ชัดเจนคนมีคู่ หรือคนที่เพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยกันก็ได้นะคะ ก็จะมาดูกันว่าพลังงานจะออกไปในลักษณะของคู่แบบไหนเนาะ ถ้าหากว่าบังเอิญว่าคุณเนี่ยเปิดมาเจอหรือว่าเอ่อมีบางอย่างอะที่ทำอยากให้คุณ ทำให้คุณอยากเปิดคลิปนี้นะคะ มันอาจจะมีความเกี่ยวข้องหรือว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณก็ได้เนาะ ถ้าหากว่าพลังงานตรงเนี่ยก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้ ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ใช่ pick a deck เนาะ ไม่มีกองให้เลือกนะคะ ก็แต่ว่าลักษณะพลังงานก็เป็นพลังงานรวมๆ เป็น collective เป็นเหมือนแบบการดักจับพลังงานอะ คล้ายๆกันแหละ แต่แค่ไม่มีกองเนาะ อ่า ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว เป็นดวงทั่วๆไปจริงๆ อ่ะ แล้วก็ช่องของเราเนี่ยดูไพ่แบบกลับหัวกลับหางด้วย เพราะว่าเขาจะทำการสลับพลังงาน แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยอ่านไพ่ได้กว้างและเข้าใจไพ่ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ ในเรื่องของหัวข้อนี้เนี่ยเราก็จะดูพลังงานของความสัมพันธ์ว่ามันจะเป็นยังไง หรือว่าณตอนนี้เวลานี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ดูความคิดความรู้สึกของเขาและสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเนาะ มาดูกันเลย วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เรื่องของฉันกับเธอเนี่ย หรือว่าเรื่องของเราสองคน จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม ใบแรกเลยจ้ะ วิเดทกลับหัว มันยังไม่จบหรอกเธอ สิ่งที่เธอคิดว่ามันจบแล้วเนี่ย มันยังไม่จบ มันยังติดอยู่ ยังไงก็ไปไหนไม่ได้หรอก คนคนนี้ไปไหนไม่รอดนะคะ <laughs> แปดดาบ เด็กดาบ <coughs> ขออภัยเรื่องเสียงนิดนึง สองเหรียญ The Emperor สี่ไม้ เด็กเหรียญกลับหัวนะคะ Justice กลับหัว หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ เดี๋ยวเราขอนิดนึงนะ เด็กเหรียญ โอเค Justice <laughs> <laughs> โอ้ The เอ่อ The Empress ขึ้นมานะคะ อืม เจ็ดเหรียญล่ะ ขึ้นมาทำไม หกไม้ แล้วไงอะ หนึ่งไม้ หกไม้ หนึ่งไม้ <laughs> เออ โอเค ใต้สำรับนะคะ ว้าย Tower คืออะไร ฉันขอขยายนิดนึง <laughs> Tower อืม สักครู่นะ everyone Hermit คืออะไรอะ สามไม้ เอ๊ะ มีความสับสนลังเลอยู่ในนี้นะ ฉันต้องเปิดเยอะนิดนึง แปดเหรียญ The Fool กลับหัว เราเข้าใจแล้ว คนคนนี้เนี่ยงงมากๆเลยนะคะ <laughs> จริงๆอ่ะ คลิปเนี้ย collective collective เนี้ย เราทำแล้วพร้อมๆกับ เอ่อ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเนาะ แล้วพลังงานมันออกมาทำให้เราอ่ะ พูดออกมาแบบโกงโกงงงงๆ เราก็เลยต้องไม่เอาดีกว่าคลิปนั้น ฉันทิ้งไป แล้วฉันมาทำใหม่ ซึ่งเรารู้สึกว่าพลังงานมันออกมาในลักษณะคล้ายๆกัน ก็คือมีความงงๆเหมือนกันนะคะ เรามองว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความสับสนในตัวเองเยอะมากๆ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ซึ่งพลังงานอ่ะออกมาในลักษณะนี้เกือบทุกคลิปนั่นแหละนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นพลังงานของอีฉันเนี่ย สถานการณ์ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้คล้ายสักเท่าไหร่ ก็เป็นอาจจะส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูเนี่ย อาจจะมีความคล้ายคลึงในลักษณะที่ว่า เออ เขามามาไปไป เออ นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ชะลอลง แล้วก็ไม่ได้คุยหรืออาจจะคุยกันน้อยมากๆเลยอะ แล้วตัวคุณอาจจะคิดว่าเออมันคงจะจบแล้วแหละ เขาดูไม่ค่อยแคร์คุณสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้ว <laughs> เขาแอบมอง แล้วก็แอบจับตาดูคุณอยู่สม่ำเสมอเลยนะ มันเหมือนกับว่าเขาสตั๊กแล้วก็ไปไหนไม่ได้อะ เออ ยังไงยังไงก็ไม่สามารถที่จะ move on ไปจากคุณหรือว่าเอาคุณออกจากหัวได้เลย เขามีความรู้สึกว่า อืม อยากไปต่อ อยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้เราขอเปิด The Emperor นิดนึงนะคะ ต้องขยายเยอะเพราะว่ามันมีความคอนทราสต์กันในไพ่เยอะมากๆเลยเนาะ The Emperor อืม เราคิดว่าเขามองว่า เออ สักครู่นะ แวบขึ้นมา The Emperor เนี่ย มีพลังงานของชาวต่างชาติอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเรามองว่าในในกรณีของคนที่แบบว่าคุยกับชาวต่างชาติหรือว่า เอ่อ คบแล้วเขามามาไปไปเนี่ย มันเขามองว่ามันเป็นไปได้ยากกับความรักที่มีระยะห่างหรือว่าระยะทางกันขนาดเนี้ย เขาอาจจะคิดว่า ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงได้หรือเปล่า หรือว่าไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของความสัมพันธ์เนี้ยมันจะลงเอยไปในลักษณะไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาก็เลย เหมือนกับมามาไปไปไง คือไม่รู้ว่าจะเอายังไงเหมือนกันนะคะ ก็ไพ่ก็ขึ้นมาในลักษณะที่สับสนอย่างเห็นได้ชัดเลย เออถ้าไม่ใช่คนต่างชาติเนี่ย เราคิดว่าคนคนนี้อาจจะมีหน้าที่การงานที่ดี หรือว่ามีสถานะทางสังคมที่ดี หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่โตกว่าคุณมากๆ มีระยะ เอ่อห่างของอายุอยู่นะคะ มันบางอย่างอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากกับความสัมพันธ์นี้ เขามองไม่เห็นจุดหมาย เขามองไม่รู้ว่า เออ ถ้าคบต่อไปแล้วมันจะ work หรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นยังไง แต่ที่รู้ๆคือ เราคิดว่าความรู้สึกของเขาอ่ะ มันยังทำให้เขาอยู่กับคุณ แต่ตัวเขาอาจจะที่มามาไปไปเนี่ย เป็นเพราะว่าบางครั้งหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เขาใช้สมองมากกว่าหัวใจ <laughs> นะคะ เออ แต่สุดท้ายแล้วหัวใจมันก็เรียกร้องที่จะ มาหาคุณอยู่ดี มันก็เลยทำให้ตัวเขาติดแงก แล้วก็ยังไงก็ไปไหนจากคุณไม่ได้หรอก อืม คนคนนี้มองหาความมั่นคงนะคะ แล้วดูเหมือนกับว่าตอนเนี้ยเขาอะไม่ เขาไม่แคร์ เขาไม่สนอะไรแล้วอะ เพราะเป็นเพราะว่าตัวเขารักคุณมากๆนะคะ แต่ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจหรือว่าให้ความแฟร์ ความยุติธรรม หรือความถูกต้อง ความชัดเจนให้กับความสัมพันธ์นี้ได้นะ เพราะตัวเขาอาจจะยังมีความสับสนอยู่นะคะ แต่เราคิดว่าคนคนนี้เขามองว่าตัวคุณมีความเป็นคู่กันกับเขา แล้วก็มองว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ มันมีไพ่คู่เกิดขึ้น The Empress The Emperor มีความเป็นแบบ <laughs> ความเป็นคู่กันอยู่จริงๆนะคะ มันก็เลยอาจจะแบบทำให้ไม่รู้ทำไมเราชอบเปิดเจอพลังงานของความเป็นคู่นะ เออ ในขณะที่ช่องอื่นๆเนี่ยน้อยมากที่จะเกิดขึ้นในลักษณะนี้ นะคะ อืม เอ่อ ความสับสนที่เขาลังเลอ่ะ เรา เราคิดว่า อืม ตัวเขาเหมือนอยากค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ประเมินข้อดีข้อเสียไปเรื่อยๆ โดยที่เขาไม่อยากที่จะคาดหวังอะไรทั้งนั้น นะคะ และเขาก็พยายามที่จะลดอีโก้ หรือว่าลดกำแพงในความคิดที่ว่าเป็นไปไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เขาพยายามลด ตรงนั้นลงมา แต่ก็ ยังไม่ take action อะไร นะคะ เป็นเหมือนแค่ความคิด เป็นเหมือนแค่ สิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจลึกๆ เหมือนอยากนู่นอยากนี่ แต่ไม่ค่อยที่จะพยายาม take action เพราะเขามองว่า มันมีความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเขายังรู้สึกว่ามัน มันออกมาในลักษณะที่เขายังไม่ค่อยพึงพอใจ คือเรามองว่าคนคนนี้เขา ใช้ความคิดมาก มันก็เลยทำให้ นู่นนี่นั่นมันไม่เป็นอย่างที่เขาต้องการอะ เออ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เขากลัวว่ามันจะเป็นจริงไม่ได้ มันก็เลยออกมาในลักษณะที่เขารู้สึกว่ามันไม่มีความมั่นคง นะคะ ทีเนี้ยพลังงานของ Tower มาบอกว่า <laughs> คนคนนี้ เขาไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยในความสัมพันธ์นี้เป็นเพราะ เขากลัวว่าถ้าเขาทำอ่ะ มันจะเกิดข้อผิดพลาด เขากลัวว่าถ้าเขาพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปต่อหรือว่าเขา take action หรือว่าทำอะไรบางอย่างให้คุณรับรู้เนี่ยว่าเออเขาก็มีใจหรือว่าเขาอยากไปต่อ เขากลัวว่า มันจะเป็นก้าวที่ผิดหรือว่าการ take action ที่ผิดพลาด เขาเขากลัว เออ คนคนนี้นะคะ อืม เขาอยู่กับความกลัว เขาอยู่กับความระแวง เพราะว่าเป็นไพ่ The Fool ที่ขยายแปดเหรียญเนาะ อืม แปดเหรียญเขาหัวกลับ คือเรา มันมีความแบบคอนทราสต์กันเยอะมากๆเลย เพราะว่าเขายังไม่อยากจบ แต่ก็ดูแล้วก็ไม่พยายามอะไรเลยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เราก็เลยจำเป็นที่ว่าต้องขยายแปดเหรียญ ซึ่ง แปดเหรียญมันก็คือการที่ไม่พัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าไม่พยายามอะไร คล้ายๆกับเจ็ดเหรียญเลย ซึ่งมันกลับหัวเหมือนกัน เอ๊ะ ทำไมเขาอยากไปต่อไม่อยากจบกับคุณ แต่ทำไมไม่พยายามอะไรเลยนะ เหตุผลก็คือเนี่ยกลัวนะคะ ไม่กล้าที่จะเสี่ยง ไม่กล้าที่จะลองอะไรทั้งนั้น แต่ก็ยังอยากมีคุณอยู่ต่อไป <laughs> ยังอยากอยู่ใกล้ๆคุณ เออ มันก็เลยเกิดความ ความเป็น Tower ขึ้นมาในใจของเขาอะ หรือว่าในความคิดของเขาในพลังงานของเขาที่ว่ามันลุมสุมอีลุงตุงนังไปหมด ไม่รู้ว่าเขาควรที่จะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ เออ อันนี้เป็นพลังงานรวมๆเนาะ อืม พลังงานสลับกันได้นะ เขาเป็นคุณ คุณเป็นเขานะจ๊ะ ดิฉันรู้สึกว่าฉันเปิดไพ่ขยายเยอะมากนะ เราก็เลยต้องล้างไพ่นิดนึง เพื่อที่จะดูความคิดความรู้สึกของเขา เป็นอันดับต่อไป มา เดี๋ยวถ้าครบ ห้าพัน คนเนี่ย น่าจะได้ไลฟ์ ได้จะ น่าจะได้เจอหน้ากันนะ <laughs> จะครบหรือเปล่า ทุกคนกดไลค์ ถ้า Subscribe ห้าพัน คนเนี่ย อืม อาจจะได้เปิดหน้ากันนะคะ นี่ขนาดไม่เห็นหน้ายังแบบพูดแบบรกๆ พูดแบบงงๆกงๆ <laughs> เราเปิดหน้าเลย ไม่รู้จะเป็นยังไง อ่ะมาดูกันเลยชวนคุยชวนคุยนิดนึง อย่าลืมนะ ห้าพัน ซับปุ๊บ เราจะมาไลฟ์กันนะคะ <laughs> อ่ะ มาดูความคิดของเขาก่อนเลยดีกว่า ความคิดของเขา เขาคิดยังไงกับคุณคะ หกไม้ Tower กลับหัว หกไม้ก็กลับหัวนะ สี่ไม้ สามไม้กลับหัว <laughs> มีระยะทางกันจริงๆอ่ะ ควีนดาบ ใต้สำรับ ว้าย ว้าย ฉันขอความคิดไม่ใช่ความรู้สึกสักหน่อย แต่ว่ามันก็เป็นความคิดได้แหละ เอ่อ สิบถ้วยนะคะ เออ เขาอยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณอะ <laughs> เออ อยากอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ แต่ว่าเขาอะรู้แหละว่าเขาอาจจะปากไม่ตรงกับใจสักเท่าไหร่ เขาพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่นะ พยายามที่จะลดอีโก้อยู่ แล้วก็พยายามที่จะยื้อความสัมพันธ์นี้ไว้ทุกๆทางนะคะ เพื่อที่จะอยากให้เราสองคนเนี่ยได้มาลงเอยกัน เขาอยากอยู่ใกล้คุณมากๆเลย คนคนนี้อยากมีคุณในชีวิตมากนะคะ อย่างแรงเลยแหละ เพราะว่าไพ่ของครอบครัวขึ้นมาเยอะมากๆเลย สามไม้เนี่ยเรามองว่าเขาอะอยากอยู่ใกล้ๆ ไม่อยากที่จะไปไหนไกลจากคุณ หรือว่าไม่อยากที่จะห่างคุณซะด้วยซ้ำ เนาะ อืม ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันเลยนะ ห้าหกใบที่เปิดมาเนี่ย มา ความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ The World กลับหัว มันมีความต่างกันนะ ใน relationship นี้ หนึ่งไม้ เก้าดาบ Strength กลับหัว หนึ่งเหรียญ Strength คืออะไรอะ เด็กไม้เหรอ เด็กไม้กลับหัว คิงถ้วย อ่า โอ้ย มีไพ่ของความแตกต่างเยอะมากๆเลยนะคะ ได้สำรับเป็นเก้าไม้ เออ ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับความคิดของเขานะ เพราะว่าดูแล้วเขาก็ดูมีอีโก้พอสมควร แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เขาพยายามเปิดใจรับอยู่นะคะ พยายามลดกำแพงอยู่ เหมือนที่เราบอกไปเมื่อกี้เนาะ ส่วนในเรื่องของความรู้สึกของเขาอะ เขากลัวแล้วก็ระแวงไปหมด นั่นคืออีโก้ก็คือความกลัวนั่นแหละเนาะ เพราะว่าเรามีความแตกต่างกันเกินไปอะ อืม เออ ความแตกต่างในที่นี้เชื้อชาติศาสนาภาษา แอล จี บี ที คิว ก็ได้หมดเลยนะคะ ที่มันเป็นอุปสรรค ตัวเขาอ่ะอยากที่จะ take action อยากที่จะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้แล้วจริงๆ เพราะว่า อืม จริงๆแล้วมันก็สบายใจมากยิ่งขึ้นนะ กับในเหตุการณ์ก่อนหน้าเนี้ย <laughs> อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยกลับมาหาคุณแล้วก็ได้นะ ในบางคนอ่ะถ้าเงียบกันไปแสดงว่าเขาอาจจะเริ่มยอมพูดยอมคุยกับคุณบ้างแล้วนะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่า อืม เขาไม่ค่อย เขากลัวก็จริง แต่ว่ามัน มันไม่ได้รู้สึกทำให้เขาเครียดหรือว่านอนไม่หลับขนาดนั้นนะคะ เออ แต่ความกลัวตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์ที่เขาไม่สามารถที่จะควบคุม หรือว่า เออ เขาไม่สามารถที่จะบังคับได้อะให้มันเป็นไปในตามรูปแบบที่เขาต้องการนะคะ เพราะเขามองว่าเขากลัวว่าเราไปกันไม่ได้จริงๆอะอืม ทั้งๆที่เขาอะมีความรู้สึกดีๆให้กับเรานะ แต่ด้วยความที่มันต่างกันเกินไปนะคะ ในบางคนอาจจะมีเรื่องของสถานะทางสังคมเข้ามาข้องเกี่ยว เขากลัวว่าถ้ามันไม่เวิร์กแล้ว ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่สามารถไปกันได้อะ เขากลัวว่ามันจะเป็นอะไรที่ลำบาก แล้วก็อาจจะรู้สึกแย่กันทั้งสองฝ่าย อะไรประมาณนั้นนะคะ เขาก็เลยไม่สามารถให้ความชัดเจนหรือว่าให้ในสิ่งที่เราต้องการได้ ณ ตอนนี้เวลานี้ หรือในอนาคต สามถึงหก เดือนข้างหน้า เนาะ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่เขาอยากบอกอะไรกับคุณจ๊ะ คนคนนี้ I just want to be don't want to be tied down right now อ่า คนคนนี้ยังแบบรักอิสระในตัวเองนะคะ ยังไม่พร้อม I have been getting help in healing myself. I want to do this right.
I have to fulfill my soul lessons with other people first. เอ๊ะ ยังไงสิ หืม ทำไมมันดูแบบ <laughs> เดี๋ยวฉันค่อยมา เอ่อ ขยายกันนะ I'm pushing you away because I'm not ready to talk. ทำไมรู้สึกเหมือนมีพลังงานอื่นเข้ามา We need to let each other go so we can grow. I just can't seem to get over you. มีความสับสนมากเลยไพ่ เออ I'm releasing anything that is no longer serving me. I have lied to you and pretended that I didn't love you. อ๋อ ที่ผ่านมาคือโกหกใช่ไหม ฉันก็เลยงงไงแก I'm facing a lot of obstacles in my life right now. และอีกใบหนึ่ง I remember you. คนคนนี้เนี่ย เขาอะยังมีความรักอิสระในตัวเองอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเขายังไม่ค่อยพร้อมที่จะ เอ่อ ผูกมัดหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะมีคอมมิตเมนต์อะไรกับใครสักเท่าไหร่เนาะ แต่ทีเนี้ย เขายังบอกอีกว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับเขากำลัง กำลังเยียวยาจิตใจตัวเองอะ แล้วก็เหมือนมีคนเข้ามาช่วยเยียวยา แล้วก็คือคนคนนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นพลังงานใหม่ๆไหม เดี๋ยวเราจะเปิดนะคะ เออ เราขออ่านให้จบก่อน แล้วเขาอะอยากที่จะทำเรื่อง เรื่องเหล่านี้ให้มันถูกต้อง ตอนนี้เขากำลังเติมเต็ม จิตวิญญาณของเขาด้วยบทเรียน กับผู้อื่นอยู่นะคะ ซึ่งเรามองว่าตรงเนี้ย ไม่แน่ใจว่าใครที่เข้ามาสอนบทเรียนในชีวิตของเขา อาจจะคนคนนี้อาจจะเคยมีครอบครัวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาขยายกัน เขาอะพยายามผลักคุณออก เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะ คุยหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะพูดอะไรกับคุณนะ ตอนนี้เวลาเนี้ย เราควรที่จะห่างกันสักพักเพื่อที่จะทำให้ ต่างคนเนี่ยต่างไปเติบโตนะคะ แต่ว่ายังไงยังไงอะ เขาก็ยังไม่ลืมคุณนะ อืม เขายัง เขายังไปจากคุณไม่ได้อะ ยังมีคุณอยู่เลยนะคะ ยังไงคุณก็ยังเป็นที่หนึ่งสำหรับเขา เขาพยายาม ปล่อยเรื่องบางเรื่องหรือว่าคนบางคนหรือบางอย่างเนี่ย ออกไป บางสิ่งบางอย่างตรงเนี้ย ที่ไม่ได้ เขาเรียกอะไร บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่เป็นของเขาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน ไม่แน่ว่ามันจะคล้องจองกับคนคนนี้คนที่เข้ามาเป็น karmic relate ไอ situation ของเขาหรือเปล่านะคะ เขาโกหกแล้วก็เขาเสแสร้งนะว่าเขาไม่ได้รักคุณอะ ตอนนี้เขากำลังเผชิญหน้ากับ เอ่ออุปสรรคในชีวิตของเขามากมายเลยนะ แต่ว่าเขายังจดจำคุณแล้วก็ยังมีคุณอยู่ในใจนะคะอ่ะเรามาดูซิว่าการที่เขาบอกว่าเขากำลังเรียนรู้บทเรียนจากคนอื่น บทเรียนอะไรกับใคร กับใครคะ หรือว่าบทเรียนอะไรกับใคร ควีนเหรียญ แฮงแมน ควีนเหรียญกลับหัว สองดาบ สองดาบคือ เด็กถ้วย สามไม้ แปดดาบ อืม แล้วสิ่งที่เขาอยากจะปล่อยล่ะ คิงเหรียญ หนึ่งดาบกลับหัว สามถ้วย ใต้สำรับเก้าเหรียญสักครู่นะทุกคน โอเค เราเริ่มเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ด้วยความที่มันเป็นไพ่ Affirmator เนี่ย มันอาจจะแบบว่าค่อนข้างที่จะ เอ่อ เฉพาะเจาะจงนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามองว่าไพ่อะอาจจะไม่ได้สื่อไปในลักษณะของคนหรือว่าบุคคลโดยตรงนะคะ Karmic Situation น่ะ ที่เขาบอกว่าเขามีบางอย่างที่เขาจำเป็นที่จะต้องไปเรียนรู้บทเรียนก่อน จริงๆแล้วบทเรียนตรงเนี้ยมันคือบทเรียนที่ตัวเขาอะ เอ่อ กำลังได้รับจากตัวเขาเองในเรื่องของคุณเนี่ยแหละ คือเขาอะเหมือนกับ เอ่อ พยายามที่จะปล่อยคุณทั้งๆที่ตัวเขายังสับสน และดูเหมือนกับว่า เขาอะอาจจะได้รับบทเรียนแล้วก็ได้นะคะว่า เอ่อ การที่เขา ไม่ ไม่ไปต่อหรือว่าพยายามที่จะปล่อยคุณไปเนี่ย มันเหมือนมันยิ่งทำให้เขาอะ อยากอยู่ใกล้คุณมากขึ้น แต่เป็นเพราะว่าเขาอะพยายามที่จะหลุดหรือว่าพยายามที่จะเอาตัวเองออกจากสถานการณ์ของความสัมพันธ์เนี้ย มันก็เลยทำให้บางครั้งเขาตัดสินใจที่จะวิ่งหนีความสัมพันธ์นี้ มันก็จะคล้องจองกับที่เขาบอกว่าเขาอะโกหก นะคะ แล้วก็เสแสร้งเป็นว่าเขาไม่ได้รักคุณเนาะ ทั้งๆที่ใจเขาจริงๆอะรักคุณมากๆ แต่เราคิดว่าความรู้สึกที่เขามีหรือว่าความกลัวที่เขามีมันมากจนทำให้เขาไม่กล้าที่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเอง และสิ่งที่เขาจำเป็นที่จะต้องปลดปล่อยนั่นก็คือความกลัวแล้วก็อีโก้ของเขานั่นเองนะคะ ที่มันทำให้ตัวเขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้สักอย่าง และก็ทำให้ตัวเขาและตัวคุณเนี่ยไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นี้นั่นเอง เนาะ โอเค โอ้ เคลียร์อยู่นะ อ้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย <laughs> เอ่อ การที่เขาสิ่งที่เขาต้องปลดปล่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเขาอะ ต้อง รู้จัก ความพึงพอใจหรือว่ารู้จักการให้ความสุขหรือเรามองว่ามันเป็นการทำตามสิ่งที่ตัวเองเรียกร้อง หรือว่าพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกหรือว่าคิดจริงๆอะเหมือนยอมรับในความรู้สึกความคิดของตัวเองให้ได้นะคะอ่า โล่งอกเพราะว่าเราว่าคือตอนแรกไพ่มันออกมาในลักษณะที่ถ้าเป็นไพ่ข้อความนะมันออกมาในลักษณะที่เหมือนเขาอะมีคนอื่น ทั้งๆที่ทารอตอะไม่ได้บอกเลยว่าเขามีคนอื่นเราก็เลยงงว่าเอ๊ะ ยังไงซิฉันก็เลยต้องเปิดนะทุกคน สบายใจได้ มาดู Oracle กันดีกว่าจ้า โล่ง <laughs> โล่งใจ มา Oracle อยากแนะนำอยากบอกอะไรเอ่ย Act as if your partner is here อ่ามีความห่างกันจริงๆอ่ะ คือถ้าไม่ได้ห่างกันขนาดที่แบบต่างชาติต่างแดนต่าง ต่างอำเภอก็แล้วแต่แหละ แต่ว่ามันอาจจะหมายถึงเรื่องของความแตกต่างกันก็ได้นะ ที่มันมันแตกต่างแล้วมันรู้สึกว่ามันมีระยะทางหรือระยะของความสัมพันธ์นี้มากนะคะ Whether you have someone in your life or not, act as if they are with you so you will always consider them. ให้คุณเนี่ยพยายามเหมือนกับไม่ต้องพยายามก็ได้ <laughs> แค่แสดงออกว่า หรือ ทำเหมือนกับว่าเขาอ่ะอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ แค่แค่รู้สึกแล้วก็แสดงออกหรือ เอ่อ take action กับตัวเขาอ่ะ เสมือนกับว่าเขาอยู่ใกล้ๆ คุณ คุณอาจจะเคยมีเวลาอยู่ร่วมกัน หรือว่าอาจจะเคยเจอกัน ก็ทำแบบเดิมแบบที่คุณเคยใช้ชีวิต หรือว่าใช้เวลาอยู่ร่วมกัน เหมือนครั้งที่คุณอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ เออ ประมาณนั้น <laughs> นะคะ นางฟ้าอยากแนะนำอะไร Reconciliation <laughs> ยังไงก็กลับมานะ Make the effort very soon เร็วๆนี้ <laughs> มองว่าเร็วๆนี้แหละ ความสัมพันธ์นี้จะกลับมา return อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าคู่ของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคู่ในอดีตชาติ คือเนื้อคู่ในอดีตชาติที่จำเป็นที่จะต้องแบบเหมือน return กลับมานะ แต่นางฟ้าก็ยังบอกให้คุณพยายามต่อไป <laughs> ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ซึ่งคู่แบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นคู่ประเภทไหน ถ้าพูดว่าคู่กันแล้วเนี่ย เอ่อ มันก็ไม่แคล้วกันหรอกถ้าเราไม่ ไม่ลดละในความพยายามนะคะ เพราะเราจะบอกเสมอว่าคนเป็นคู่เนี่ย มันเหมือนกับบางครั้งก็จักรวาลเหมือนจะมาแกล้งเราอะเออแต่จริงๆแล้วมันคือบททดสอบบทพิสูจน์นะคะว่าคุณสองคนนี้คู่ควรกันจริงๆหรือเปล่า ซึ่งเร็วๆเนี้ยคุณจะได้รับโอกาสก็คือเขาจะกลับมาอีกครั้ง และเรามองว่าไพ่อยากที่จะทำให้คุณอะเอออยากจะบอกให้คุณอะทำให้ดีที่สุดกับความสัมพันธ์ที่จะกลับมา return กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเร็วๆนี้ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้อ่ะจบไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของเราด้วยคอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเรานะจ๊ะ ขอบคุณคนที่ดูโฆษณาให้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ถ้าไม่ดูให้ก็ไม่เป็นไรแค่เข้ามาดูคลิปก็ thank you มากๆเด้ออ่ะ เจอกัน อี พี หน้าจ้า บ๊ายบาย